สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้2565ทุกๆคนนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาเบิง มาตามแนวทางรายวันนะครับผมฮานอยนะครับฮานอยรวมนะครับผมพิปกวีนะครับ งวดประจำวันที่ 13 ของมื้อนี้นะครับผมวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เป็นยังไงนะครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาครับของหมู่บ้านนี่นะครับผมเป็นไงแน่ โศกหมานกันบ้างครับ ก็ มาซ่าเนี่ยนะครับสองมือแล้วนะครับสองมือแล้วมาซ่าแน่นะครับผม แต่ว่ารอบสุดท้ายติดเด้งนะครับรอบเขามาติดเด้งนะครับบนล่างนะครับผม เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ คันที่ตาม ถึงนะครับก็จะได้ เงินนะครับผมได้ตังค์นะครับ สำหรับหมู่บ้านเนี่ยนะครับเลขที่ออก รอบพิเศษนะครับ740ข้างล่าง55นะครับ ปกติข้างบน954ข้างล่าง57ส่วนรอบ VIP 327ข้างล่างออก39นะครับ ก็ มาเบิ่งตัวรูดครับตัวรูด1 2 3นะครับให้1 2 3นะครับ ให้1 2 3ตัวรูดให้1 2 3นะครับ2มาเข้า27นะครับ2เข้า27รอบ VIP นะครับนี่ครับ แล้วก็3นะครับ3มาเข้าที่39นะครับ39นะครับผม มาเข้าที่39นะครับ รอบ VIP คือกันนะครับผมก็ ข้างล่างนะครับ จับคู่ก็เข้า72นะครับ เป็นตัวกลับนะครับ ออก27นะครับแต่ว่าให้72นะครับเป็นตัวกลับนะครับผม ส่วน เลขล่างนะครับ39นะครับ39นี่เข้าที่ เลขล่างนะครับ เป็น เขาบนเขาล่างนะครับสำหรับรอบวีส่วนรอบปกติครับรอบนี่ก็บ่เขานะครับ มาซาแล้วนะครับพี่น้องมาซาแน่วันนี้มาซาสองมือแล้วครับสองมือที่กันแล้วนะครับเลขห้อย มาซาแน่นะครับผมแต่ว่าก็มานะครับแต่ว่าก็มานะครับแต่ว่าก็เข้าอยู่นะครับ วันนี้ น่าจะนะครับน่าจะ มีสองหน่อยให้เห็นนะครับน่าจะมีสองหน่อยให้เห็นนะครับวันนี้นะครับ คิดว่านะครับผมนะ ก็ขอแสดงความดีใจกับ FC ที่ตามนะครับติดตามถึงรอบ VIP นะครับผม ส่วนท่านที่ยังไม่กล้าลงทุนนะครับก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ จะ รู้นะครับว่าเลขเข้าเกือบทุกวันนะครับผมตั้งแต่เดือน เอาแต่ต้นเดือนมานะครับผมคือยังว่าหยุดยังบ่หลุดนะครับยังไม่เคยหลุดนะครับตั้งแต่ต้นเดือนมานะครับผม มาตามกันต่อของมือนี้นะครับ สำหรับหน่วยรวมวันนี้นะครับ สำหรับหน่วยรวมวันนี้ วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ตัวรูดนะครับตัวรูด124นะครับ124เดือนมัก2นะครับวันนี้มัก2นะครับผม ก็ ไผมักตัวใดก็ให้รูดได้นะครับรูดได้นะครับผมแต่ว่า ชอบ2นะครับแอดชอบ2ชอบ2แต่ก็จับทุกตัวนะครับเหมือนเดิมนะครับ14คู่นะครับผม ก็มี14 15 16 17 18นะครับ14 15 16 17 18 31 91 02 24 26 28 52 92 72นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ14คู่เหนียวซับนะครับผมก็ คิดว่าน่าจะ มี2หน่วยนะครับวันนี้น่าจะมี2หน่วยนะครับผม น่าจะมี2หน่วยเห็นแล้วพี่น้องจังใดก็ เบิ่งไปก่อนนะครับมันไม่กล้าลงทุนนะครับผม นะก็ให้ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขก็ มีเข้านะครับมีเข้าไม่หลุดนะครับ ผมจะว่าเข้า เป็นรอบใดกับบ่ฮู้กันนะครับแอดกับบ่ฮู้ว่าจะเข้ารอบใดนะครับ ผมแต่ว่าการันตีได้นะครับ มาแน่นอนเข้าแน่นอนนะครับ ผม เอา ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกคน โชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคให้หมานกันให้ร่ำให้รวยกัน อย่าเจ็บอย่าจนมิอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ เงินไหลกองทองไหลเข่ากระเป๋าตุงตุงทุกท่านนะครับผม ครับ ฮานอยรวมแคปหน้าจอไว้เลยครับผม ใครอยากติดตามนะครับใครอยากจะ ติดตาม แอดจะลงให้ คลิป จะลงคลิปให้ประมาณ ลง YouTube ให้ประมาณเดือนนึงนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม นอกนั้นก็ใครอยากติดตามนะครับใครอยากติดตาม ก็ แอดไลน์มาได้นะครับ ID ไลน์ก็อนุวัฒน์271นะครับอนุวัฒน์271โทร 0958431124 นะครับ ย้ำเบอร์โทรไม่สะดวกรับนะครับ เบอร์โทรไม่สะดวกรับ แอดไลน์มาได้ครับ ทั้งเบอร์โทรทั้ง นี่นะครับแอดไลน์มาได้นะครับ ทั้งเบอร์โทรทั้ง ID นะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคหมานครับร่ำรวย ทุกท่านนะครับผม